ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ OHD TH นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft นะครับ เราก็มาถึง EP ที่ 3 แล้วนะครับแล้วช่วงที่ผม ไม่ได้ ลงคลิปเนี่ย ผมก็ไปฟาร์มมานะครับเจอตรงนี้แบบ ของเต็มเลยนะครับ ของอะไรก็ไม่รู้ครับ ก็ทำการเสริมห้องด้วยครับ นี่เสริมห้องตอนที่ไม่ได้อยู่ อันนี้ก็ เตียงตอนนี้มีเตียงแล้วนะดูของ โอ้โห โคตรเยอะ แล้วก็ โอ้โห โคตรเยอะแล้วนี่ก็ทางไปเหมืองนะครับ แล้วผมทำการไปฟาร์มมานะครับวันนี้ก็มีดาบเหล็ก มีโล่ มี เกราะแล้วนะครับ นี่ก็เผาทองก่อน เจอทอง เจอทอง ถ้าคุณได้มีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะที่บ้านแมวมันเยอะนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกด้วยนะครับ ทีนี้ก็ที่ทำฟาร์มนะครับ โอ้โห เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว ชืบ ชืบชืบ ชืบ ชืบ ปลูก เอ้ย โอ้โห มันพัง แล้ววันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปลง เหมืองนะครับ เหมืองที่ผมนั้นพาที่แล้วแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปสักทีวันนี้ก็จะไปแล้วนะครับ วันนี้มีโล่แล้ว โอ้ดาบเหล็กไปด้วยเผื่อเจออันตราย โอเค let's go ไปกันเลย อ๋อ โอเคนะครับวันนี้เราก็จะลง เหมืองนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมีนี่นะครับ คอกวัวด้วยนะครับมีกันสามตัว นี่ครับบ่อน้ำครับ แล้วทำฟาร์ม ฟักทอง ก็นี่ ที่ใส่ แล้วก็แตงโมนะครับ แต่ภารกิจของเราวันนี้คือ ลง dungeon นะครับ ตอนนั้นเกือบโดน skeleton ฆ่าแล้วนะครับ นี่ก็จะไปสำรวจลึกขึ้นเลยนะ ว่าในข้างในนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ แล้วผมเข้ามาแล้วไม่มีทอแล้ว ก็เจอ skeleton ตรงนี้เลยนะครับแล้วเกือบโดนมัน ยิงฆ่าตายเลยครับ ตรงนี้เลยครับ หุ้ย มาเลยโหเจอ creeper อย่า โอ้ยนี่มันทีนี้ชึบมาดี มาดี นี่กูเทพแล้วเว้ย นี่ นี่ ถอน damage นี่ถอน damage เดี๋ยวขอทุบนี่ก่อนครับ ชึบ skeleton เดี๋ยวขอขุดถ่านก่อนครับ ชึบ ถ่านนี่เวลาที่ ก็ ดีสมควรเลยนะครับ ต้องขุดกลับไปแต่อาจจะขุดไม่หมดนะครับก็ ขุดเฉพาะที่เอาได้นะครับ ชึบ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเจอเหล็ก นี่ไง ชึบ ขุดเลย โอ้เจอเหล็กแค่2ก้อนเอง เพราะไม่เป็นไรเลย เฮ้ยชึบ เอามาตีกันเอง ตีกันเองเอาตีกันเอง ตีกันเอง อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ชึบนี่ นี่ เรียบร้อยครับอุ้ย ทางตันแล้ว โอ้ทางตันแล้ว ไม่เป็นไรเจอถ่านแล้วครับ เจอถ่านเจอเหล็ก โหดีมาก ทำไมได้ยินเสียง skeleton วะ ช่างมันเถอะครับรีบขุดถ่าน รีบขุดเหล็กไปเลยครับ กระทองนี้ต้องรีบขุด นี่ก็ อะไรวะ แล้วไม่รู้ช่างมันเถอะ นี่ก็ฝากกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับ จะได้ลงคลิปบ่อยๆนะครับ ถ้ามีผู้ติดตามถึง5คนผมก็จะเล่าประสบการณ์ต่างๆให้ทุกคนฟังนะครับ โอเค นี่ก็จะรีบหน่อยนะครับ รีบขุดรีบขุดเลย ชึบ ชึบ โอเค แล้วทุกคนก็คอมเมนต์ด้วยนะว่าจะให้ผมเล่นไหมครับกี่ EP เลยครับ หรือว่าก็น่าจะมีหลายๆ EP หน่อยนะครับ จุบโอเคสำรวจหมดแล้วแค่นี้เอง โอ้แค่นี้เองเหรอ ชึบ เรากลับบ้านกันเลยครับ ได้แค่นี้ก็กลับเลยครับ ชึบ เดี๋ยวก่อนไปขอขุดตรงนี้ก่อนครับ เป็นปุ๋ย โอเค เป็นปุ๋ยเลย ขุดกลับไปก่อน เรียบร้อย ชึบ แตงโม เหมือนแชนแนลหนึ่งเลยครับ ไม่นะ เดี๋ยวทำฟาร์ม แตก ถือก็รีบซ่อมครับ นั่นน่ะ เอาออกมาก่อน โอเค ชึบ ปลูกตรงไหนดี ปลูกตรงไหนดี จริงแล้วผมทำฟาร์มเยอะกว่านี้อีกนะครับ แต่ โดน creeper นะครับ โดน creeper ระเบิด ระเบิดเถิดเทิงเลยครับ ชึบ อ๋อ เอาเถาวัลย์ ชึบ นี่ แค่นี้พอ โอเค โอเค เอาลงไม่ได้เหรอ จุ๊บ เดี๋ยวไปเอาอาหารให้วัวดีกว่าครับ เฮ้ยขนมปัง เอามาหนึ่งอัน กินนะครับ ตอนนี้หิวแล้ว ชึบ เมล็ดโกโก้ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย ชึบ ไปเอาวีดก่อน ชึบ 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 นี่ โอเค ชึบ ชึบ นี่ โอเค เราบิดไปให้วัวกันเลยครับ จังหวะนี้ ชึบ ชึบ เกือบออก นี่ ไปเลย มี4ตัวแล้ว มี5ตัว ตรงนี้กับ ตัวนี้ โอเค โอ้โคตร โอเค อันนี้ก็พอ มีวัวเยอะเลย ชึบ อาจจะได้ ขยายวัวกว่าผมจะหาวัวได้ นั่ง3ตัวโคตรนานเลยครับ แบบมันนานมากเลยครับ แบบจนเหนื่อยจนแบบผมท้อมากเลยครับ ก็จะหาเจอ ถือก่อนนอนก่อน อ๋อ นอนได้ละ ถือ ไปดูฟาร์มหน่อยสิ อาจจะขยายฟาร์มเพิ่ม อาจจะ ขยายฟาร์มเพิ่ม อีกนิดนะครับ ชุบ โอเคเอ้ย นี่โตละ ต้นอ้อยนี่ผมไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้นะครับ ถ้าทำอะไรได้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ทำกระดาษเหรอ จำไม่ผิด ชึบ ชึบ เอาของมาเก็บก่อน ชึบ อาหารไว้ตรงนี้เอานี้ไป เก็บ เดี๋ยวเผาแป๊บ โอ้ โอ้ ชุดเหล็กต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ นิดเดียว ถือขายกางเกง ชุดเหล็ก ทุ ชุดเหล็ก ทั้งชุด น่าจะดีนะ เคยคิดมาก็อยากขาธนูเหมือนกันนะเนี่ย ชึบ <coughs> ไปเก็บ อันนี้ก่อน ชึบ ทำคุกกี้ อะไรวะ <coughs> ชึบชึบ ชึบ คุกกี้นี่มันทำยังไงวะ มีอันนี้ ไม่ผมมีอันนี้ ชึบทำไมช่องนี้ เนี่ยคุกกี้ ที่มีข้าว ที่มีวีด ผมลืมไปว่าผมไม่มี เฮ้ย เราลองไม้ไผ่มาทำนั่งร้านก่อน นี่ได้แล้วได้นั่งร้านแล้วครับทุกคน นี่ผมก็ทำ หอคอยไว้ด้วยนะเวลาไปที่ไหนไกลๆนะครับ ก็จะได้เห็นนะครับ แต่ผมว่าแบบมันก็ยังไม่สูงพอนะครับ ต้นไม้แล้วพวกนี้มันก็สูงทับนะครับ ชึบ อันนี้ป่าเยอะมากเลยผมเห็นซอมบี้ด้วยครับ ผมอาจจะต้องมาเคลียร์ป่าอีกทีนะครับ ชึบ โคตรเสียวตกเลย ชึบ กี่ชั้นวะ เนี่ยผมทำที่พักไว้บนนั้นด้วยครับ แบบนี้เหนื่อยก็พักมาแล้วนี่ได้แล้วครับ ชึบ ไม่ใช่วางนี้เว้ย โอเค ชึบ เกือบถึงยอดแล้ว โอเค ก็ลงมา อ๋อ ป่าจังเกิลนี่เป็นแล้วผมก็ไปเจอไบโอมใหม่ด้วยนะเป็นไบโอม เป็นของทะเลทรายด้วยนะครับอยู่ฝั่งนู่นนะครับ นู่นเลยครับฝั่งนู่นเลยครับโคตรไกล ผมก็ไปเอาน้ำจากตรงนั้นแหละ นะ ก็อาจจะต้องมาเคลียร์ พวก นี้หน่อย สักหน่อยนะครับ อยากโดดว่ะ แต่ดูแล้วก็กลัวตายเหมือนกัน โอ้โห ดูไม่ตรงน้ำ รู้สึกอายเลยเว้ย โอเค เด็ดมาก็มาปลูกต่อครับ ปลูกเสร็จก็ไปทำคุกกี้ต่อ ชึบ เอามานี่ก่อน มาทั้งหมดเลย ชึบ ทำอันนี้หนึ่งอัน โอเค มาไว้ตรงนี้ เอาไปไว้ข้างในดีกว่า เออ ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ได้ขนมปังตั้ง 32 โคตรเยอะ ชึบ เดี๋ยวนี่ไปเก็บก่อน ไม่ต้องเอาไปเก็บตรงนี้ก็ได้ เอาไปเก็บตรงนี้ ชึบ กินขนมปังไปก่อน โอเคครับ สำหรับตอนนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ไหนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย